สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทำคลิปรีวิวนะครับเจ้าตัวรถตัดหญ้าเดินตามนะครับคันนี้ SATO SRD หกศูนย์ศูนย์ บี นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Robin นะครับ อี วาย อี วาย หนึ่งแปด นะครับคันนี้นะครับห้าแรงนะครับคันนี้ความกว้างของถาดตัดอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับเดินหน้าสองเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ควบคุมที่ก้านกำคลัตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีก้านคลัตช์ควบคุมใบตัด ตรงนี้นะครับ ความสูงของแฮนด์ปรับได้สี่ระดับนะครับสูงสุดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีคันเร่งนะครับปรับถาดความสูง ความสูงถาดอยู่ที่ล้อหน้านะครับปรับที่เกลียวหน้าก็ยกตัวล้อล้อค้ำอะล้อนำ นะครับให้ถาดก้มลงยกขึ้นได้โอเควันนี้เดี๋ยวมาลองลุย หญ้าขนนะครับตรงนี้เป็นหญ้าขน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง เดินให้ดูก่อนนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับแล้วก็ หญ้าประมาณนี้ผมว่าเกียร์สองตัดได้สบายๆนะครับ เอาเดี๋ยวเดินเกียร์หนึ่งให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูเกียร์สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคลุยกันเลย ไปตัดนะครับฝั่งนี้ครับ นี้พุ่งหน่อยนะครับ ตัดทำงานแล้ว